Active Kid Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ยาหยีกับน้องไอจะมารีวิว นี่
โอ้โห
เลยนะคะ เป็น
รถพ่วงบรรทุก รถ
รถ
เย
ตักดิน
บรรทุกรถตักดิน
้วันนี้แม่แกะ
เออ รถมันจะมีอะไรบ้างมองจากข้างข้างนอกนะคะ
มี มีรถบรรทุก
สีแด
สีแดงรถตักดินสีเหลือง
ง อันนี้ให้ดูข้างหน้า
แล้วก็อุปกรณ์จราจรต่างๆนะคะ
อ่า มาแกะกันเลย เดี๋ยวจะได้
เย้
ได้แกะ
ดูข้างในกันอ่ะ
ว้า
พี่ยาหยีแกะ
เมื่อกี้ใครยิงฉุบชนะ พี่หยีชนะ
โอ้ แม่เอาใหม่สิ
ไม่ได
ร้ อบแรกน้องไอชนะ แต่ว่าน้องไอออกช้า
ออกช้าพี่และออกช้า
น้องไอออกช้า
คันนี้นะคะ เราซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
เก้าสิบเก้าอ่า
บาท จะเป็นเซ็ตรถบรรทุกนะคะ
นี่แกะเสร็จแล้
นี่แกะเสร็จแล้วก็
ว
แกะ
จะมีเครื่องหมายเต็มเลย
ค่ะ นี่แกะเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีนี่ มีรถ มีรถตักดินนะคะ มีพี่ๆคนงานสี่คน อันนี้พี่ๆทำอะไรอยู่ คนนี้ทำอะไร
ขุดหินเหรอ
หิน
ฮะ พี่ทำอะไรเนี่ย น่าจะขุด ใช่ พี่กำลังขุดอยู่
ตอนแรกหยินว่าอันนี้เป็นไม้มายากล
ไหน ไม่ใช่ พี่ไม่ได้ไปแสดงมายากล พี่ขุดอยู่อ้าว
โอ้ดูสิ มีคนนึงถือแอป
อ่า นี่ พี่ถืออะไรเนี่ย
X pickaxe
pickaxe pickaxe หรืออะไรที่ขุดใช่ไหมซิลหรืออะไรนะ
X
เขาเรียกว่าอะไร
ที่ขุดหิน
ใช่ที่ขุดหิน
ที่ขุดหินที่ขุดเพชร
อ่า แล้วพี่คนนี้ครับ
เจาะ
พี่เจาะ พี่กำลัง นี่ พี่กำลังถือสว่านเจาะอยู่
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแป๊บนึง นี่ พี่กำลังถือสว่านเจาะอยู่ อ่า ตัว ตัวนั้นนะครับ
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทีละอย่างครับ
น่าจะเป็น
ฮะ
หัวหน้า
ใช่ ต้องเป็นหัวหน้าเพราะอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย ยืนเท้าสะเอวอยู่ได้ โอ้ เห็นไหม ต้องเป็นหัวหน้านะ
ไหนขอดูหัวหน้า
จะได้สบาย อ่า ต่อมาถึงตอนป้ายจราจรค่ะ
จริงด้วย
ป้ายอันนี้คือป้าย คือป้ายระวังนะคะ ให้ระวังเวลาเห็นสัญลักษณ์แบบนี้
ระวัง
ข้างหน้าอาจจะมีอุบัติเหตุ มีการก่อสร้างอยู่
อ๋อ
อืม
ต่อไปอันนี้
ต่อไปนี่มีกลวย เห็นไหมพี่มีกลวยให้สี่อัน
กรวยสี่อัน เอาไว้จอดรถเหรอ
เอาไว้ เอาไว้กั้นไงคะ เวลาสมมุติข้างหน้าเห็นป้ายระวังแล้วบางคนไม่ทันสังเกตป้าย คุณตำรวจจราจรก็ต้องเอากลวยอย่างเงี้ยไปกั้นไว้ไม่ให้คนผ่านเข้าไป
แต่ไม่เห็นในการ์ตูนอ่ะ
อืม
ทำทำไอ้นี่ล้มเราก็ไม่ยอมเก็บให้
แล้วนี่ป้ายอะไรนี่
แล้วรถก็ไปเลย
เหรอคะ
ไหนอะไหนอะ
นี่
เออเลี้ยวเหรอ
ป้าย ใช่ ข้างหน้ามีที่เลี้ยวรถหรือป้ายยูเทิร์นค่ะ
ดำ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 
อ่ะ ต่อไปครับ เดี๋ยวแม่ให้เพื่อนดูป้ายให้หมดก่อนลูก
โอ้ชนเลย
อันนี้ป้ายอะไร
อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีรูปผู้ใหญ่จูงเด็ก
ไหน
คือมันใช้ได้ในสองกรณีนะคะ หนึ่ง เป็นทางข้าม ทางม้าลาย หรือไม่เราก็จะมีเห็นอีกทีนึงตรงที่เป็นโรงเรียน
อะไรอ่ะ
อันนี้ให้เลี้ยวขวานะคะ เป็นป้ายเลี้ยวขวา
จอ
อันนี้เป็นไฟจราจร ไฟจราจรมีสีอะไรมั่งนะ สีแดง
แด
สีเหลืองสีเขียว
งสีเหลืองเขียว
ในรู้แดงในรู้
แดงไปได้ไหม
ไม่ได้ในรู้ เหลืองคือแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรลูก
เตรียมตัว
แปลว่าเตรียมตัวหยุด
เตรียมตัวหยุด
แล้วผมอ่ะ
เตรียมตัวไป
อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นไฟหรือเปล่า ไฟส่องสว่าง อันนี้เป็นทางเบี่ยงนะคะ หมายความว่าข้างหน้ามีทางเบี่ยง
อันไหนอ่ะ
อ่า ต่อไป เป็นช่องทางเดินรถจักรยาน บางที่เขาจะมีเลนเฉพาะไว้ให้จักรยานวิ่งอะค่ะ อ่า อันนี้คือ ข้างหน้ามีทางแยก อ่า
ไหน
นี่ไง
อ่ะ
อ้าว ครบแล้วเนาะ ครบแล้วค่ะ
ยัง
ตายหมดเลย
ไหนเรามาดูรถซิว่ารถเป็นยังไง
คนงานตายหมด
หัวหน้ากระจก
นี่ อ่าให้ดูชัดๆก่อน
กระจกดำอีกแล้วเหรอ
ยกได้ด้วยนะ ยกได้ด้วยเนี่ย ยกว้าว
วู
อ๋อ
้
ทำไมในชีวิตจริงมันส่องผ่านกระจกได้ในใน
อ่ะขอ ขอคันเล็กค่ะ
ของ แม่ครับ
คันเล็กมีคน
อันนี้ก็ไม่มีลานเหมือนกันนี่ส่วนคันเล็กนะคะ
ในชีวิตจริงก็ว่าอย่างนั้น
หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีคนนั่งด้วยนะ นี่ มีคนบังคับรถอยู่
เปิดกระจก
อันนี้ตักได้ด้วย เห็นไหม
เค
ล้อก็เป็นดีไซน์ตีนตะขาบนะคะ
อี
หมุนไม่ได้ตรงตัวตีนตะขาบหมุนไม่ได้นะคะ
ตะขาบ
ข้างล่างมีล้อให้อย่างนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าเนาะ อ่ามาเลยจ้า
นี่จัดเสร็จแล้ว
นี่ วันนี้เรามีรถบรรทุกทรายคันใหญ่นะคะ กำลังจะเอาทรายไปส่ง โอ้ แต่คนขับทำไมขับดูสับสนวกวนมากเลยเนี่ย สงสัยจะหาทางไปไม่เจอ
ไปก็ได้ดอก
อ้าว ข้างหน้าทำไม
ไฟแดง
เอ๊ะ มีไฟเขียวไฟแดงอยู่ โอ้ยรีบมากเลย ฉันคงจะจอดรอไฟติดไฟแดงไม่ได้หรอก ฉันจะไปแล้วเนี่ย โอ้ ว้ายเบรกไม่ได้
โอ้โหไอ้นี่ล้มเลย
โอ้โห
ลดความ ลดความ
โอ้โห
รถคว่ำเลย ทำทรายหล่นเต็มเลย ตายแล้ว ต้องทำยังไงดีเนี่ย
มีเขตอันตราย
เราต้อง ใช่ เราต้องกันตรงนี้ไว้ให้เป็นเขตอันตรายก่อน
มีอันตราย เรียกกู้ภัย
อ่า เดี๋ยวเราต้องเรียกกู้ภัยมา
ผู้ภัยคือใคร
กันตรงนี้ให้เป็นเขตอันตรายก่อนนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่า
มีรถคว่ำอยู่ที่สะพาน
อ่า มาช่วยกันเอาทรายออกไปหน่อย
มา มาช่วยกันเอาทรายออกไปด้วย
ที่พุ่มไม้
อืม
มาแล้ว
อ่า มาเลย
ที่ภูไม้สองก็ขึ้นมา
มาเลย
มาเร็ว
อ่า มาเลย
อ้าวคนงานตก
เอาคนงานมาด้วยนะ
เอาหัวหน้าได้หัวหน้า
เจ้านาย เจ้านายไม่ต้องทำอะไรเลย
แล้ว
อ้าว เจ้ารถคันเล็ก
มาแล้วช่วยตักเร็วช่วยกันตัก
อ้าว
เอา
เร็ว
คนงานม
คุดเร็ว
จับจะจับรถบรรทุกให้ดูดีๆก่อน
า
แล้วก็ ตักเลย
คุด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 
หุย เล่หุย
อ่า แล้วเดี๋ยวตักใส่รถบรรทุกเหมือนเดิมเลยนะ
เอา
เล่หุย
อ่า
ใช้เวลานานมากเลยล่ะเพื่อน
แล้วผมแล้วน้อยอ่ะ
ฮะ
ได้ทำอะไรอ่ะ
น้องไอทำอะไร
แล้วไหนเมื่อไหร่ไหน
เดี๋ยวน้องไอรอรับรถคันเล็กกลับบ้าน เดี๋ยวผัดกันตักก็ได้
อ้าวพี่ตักไปแล้วสองตาในตักสองตา
เฮ้ยไม่ใช่คนนี้มาช่วยขุด
เร็วช่วยกันทำงานเร็ว เดี๋ยวถนนจะได้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม
อ้าวหนึ่ง อ้าวสอง
อ้าวทำไมหนีมานอนอยู่ตรงนี้ <laughs> ช่วยกันกัน เวลาเขาทำงานกันหนีมานอนเฉย
นี่เป็นเขต
ไหนรู้จะทำยังไงให้มันใหญ่ๆ
อันตรายต้อง ต้องให้ผู้ใหญ่จูงเด็กมา
เอออันนี้เป็นเขตอันตรายอยู่นะคะ ห้ามใครเข้ามานะคะ เห็นไหมนี่
อ้าวไอ้นี่ก็แอบไปนอน
อ้าว ยังมากันไม่ครบอีกนะ คนงานของเรา นี่คนนี้นอนอีกแล้วนี่
ชื่อไหน
เจ้านาย
เท่าไหร่
อ่ะเจ้านายมายืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงนี้
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์นานมากเลย
ครับ ตอนนี้ได้พาลูกน้องมาทำการเก็บกวาดตรงนี้แล้วครับ ขอเวลาอีกสักพักนะครับ ปิดถนนไว้ก่อนนะครับ
ใช่ไหม
ขอเวลาอีกประมาณ
ไม่ดีไม่ดี
ครึ่งชั่วโมงครับสถานการณ์จะกลับสู่สภาวะปกติครับ
โอ้โห
อ้าว พวกเราเร่งมือกันหน่อย
พี่
ขุดเร็ว
ขอทำบ้าง
ไม่มือไม่มือ
อ่ะให้พี่ให้พี่หยีทำบ้าง
เมื่อยมือเลย
ไปแบบ slow motion
อ้าวเจ้ารถบรรทุกไม่มีอะไรทำใช่ไหม
ล้างตัว
เอาป้ายไปส่งตามที่ต่างๆก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้เจ้ารถตักเขาทำงานไป
ได้เลยครับผม
อ้าวเอาป้ายไปส่งก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมารับคนงานด้วยนะ
เออครับผม ครับผมติดตรงไหนก่อนดีนะ
อ่ากลับมาแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ ฉันกลับมารอรับพวกเธอแล้ว
ทำไมทำไมเสร็จแล้วจังนายเอาป้ายไปทิ้งหรือเปล่า
เปล่าฉันเอาป้ายไปส่ง
ไม่ต้องเลยขี้โกงนายเอาป้ายไปทิ้งแน่นอน
ฉันเอาป้ายไปส่งจริงๆ
อะไรอ่านอะไร
บอกแล้วไม่ได้โม้
อ่ะแล้วน้องไอตักมั่งเร็ว เดี๋ยวช่วยพี่ตักเร็ว
เย้
โอ้ยภารกิจใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
โอ้โหกลายเป็นลูกขาวยักษ์
เออ เหลือแค่นี้เอง
ทำไมตักลำบากจัง
ไหวไหม อ่ะเร็วช่วยกันหน่อยเร็ว เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว อ้าว นี่กองสุดท้ายแล้ว
เย้
เย
เย้
้
ภารกิจวันนี้เสร็จแล
สำเร็จแล้ว
้ว
ไปพวกเราเตรียมตัวกลับได้
เย้
อ้าว ขนป้ายไปด้วย
ตุแนว เอื้อคนนอนตายเหนื่อยมาก
ขนป้ายไปด้วย
คนนอน
ดูสิคนนอนตาย
เดี๋ยวจะได้เปิดใช้ถนนได้ตามปกติ
ดูสิคนนอนตาย
โอ้ย คนงานเหนื่อยมากเลย อ่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอเอง คนงาน
นอน เป็นลมกันหมด
ให้คนงานไปกับคันนี้ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอเอง
อ้าว อย่าลืมนะเจ้ารถบรรทุกอย่าทำแบบนั้นอีก
ต้องขับดีๆนะคราวนี้
ได้เลย
อ้าว เจ้าคันเล็ก
คุยกันด้วยคุยกัน
อ่า อ่าเดี๋ยวคันนี้ไปก่อน
เจ้าคันเล็กล่ะ
ไปก่อนนะครับ
เจ้าคันเล็กล่ะ
เจ้าคันเล็กขึ้นคันนั้นไปสิ อ้าวกระโดดขึ้นมา
เร็วเร็วจะไปแล้วไปแล้วตู้
ไปเลย เอ้ยใจเย็นเดี๋ยวรถตกครับ
อ้าวมาเจ้าคันเล็ก เร็วๆขึ้นมา อ่าโอเค ภารกิจวันนี้ทำไมคะ
สำเร็จเสร็จสิ้น
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะคงต้องลากันไปก่อนค่ะ
ยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วย ตรงโลโก้ของพวกเราได้เลยนะคะ วันนี้ช่อง Active Kid Channel คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้